สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจอนะครับกับช่อง ขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้บรรยากาศดูแปลกตาครับผม เป็นครั้งแรกในรอบ เกือบ1 ปีครับผม ที่ผมจะได้ กลับบ้านได้เยี่ยมพ่อกับแม่ครับผม อันนี้ก็อยู่ที่ สนามบินสุราษฎร์นะผม ก็เป็นคลิปเดินทางสั้นๆนะผม ตอนนี้ก็ กำลัง จะเข้าไปในห้องพักผู้โดยสาร เดี๋ยว ขอตรวจบัตรเอ็กซเรย์กระเป๋านะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับผม นี่ครับผมหลังจากที่ ผ่านการเอ็กซเรย์เข้ามาแล้วผมก็จะมาแต่งตัวที่นี่ครับผม นี่พี่เขากำลังแต่งตัวอยู่ ก็ประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราเดิน เข้าไปนั่งข้างในเกตนะครับ ของผมอยู่ ของเราเกตไหนนะ
เกตหนึ่ง
เกตหนึ่งเกตหนึ่งก็คือตรงนี้เดี๋ยวไปหาที่นั่งกันครับ เกตสองก็ จะอยู่ข้างในเข้าไปผ่านประตูนั้นไปผมสำหรับสนามบินสุราษฎร์นะผม ก็โอเคครับ ก็วันนี้ผมก็จะ บินไปลงที่ สุวรรณภูมิครับผมเดี๋ยวก็ค่อยไปดู บรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิ อีกทีผม อันนี้เดี๋ยวขอ นั่ง รอเขาเรียกขึ้นเครื่องครับประมาณ 7:50 ครับผม ตอนนี้ก็คน ก็เริ่มทยอยมายังมาไม่เยอะ ร้านค้าอะไรก็ยังไม่เปิดครับ น่าจะเป็นไฟแรกของวันนี้ครับผม นี่เขาก็กำลังตรวจเอ็กซเรย์นะครับ ตอนนี้พนักงานก็ เรียกขึ้นเครื่องนะครับ เพื่อที่จะตรวจบัตรโดยสารก่อนไปขึ้นเครื่อง ตอนนี้ผมก็นั่งรอครับเพราะ ที่นั่งของผมมัน หลังครับผม ก็เลยต้อง เหมือนเขาจะแยกครับว่า1 ถึง 20 20 ถึง 40อะไรประมาณนี้ ผม ที่นั่งที่20 กว่าก็เลยต้องนั่งรอกันครับเพราะเขา เป็นมาตรการป้องกันโควิดครับผม <coughs> เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนเดินขึ้นเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมก็ตรวจบัตรโดยสารเสร็จแล้วครับผม <coughs> บรรยากาศก่อนขึ้นเครื่องก็ ประมาณนี้ นี่คือตรวจเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะเดินไปตามอุโมงค์เนี่ย ก็น่าจะถึงสุวรรณภูมิประมาณ สัก8 โมง 8 โมงครึ่ง น่าจะไม่เกิน9 โมงครับ ใช้เวลาในการบินก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม นี่ก็ตัวโดยสารแล้ว อันนี้ก็รอตรวจขึ้นเครื่องครับผม บรรยากาศ ประมาณนี้ ครับตอนนี้เราก็มาถึง สนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับผม หลังจากที่ นั่งเครื่องมา ประมาณ1 ชั่วโมงครับสำหรับการเดินทาง สภาพอากาศก็ เมฆเยอะมากครับ เครื่องสั่นๆนิดนึงครับมีตกใจบ้างครับผม นี่ก็บรรยากาศ ในสนามบินครับ อันนี้ก็จะเดิน ไป นั่งแท็กซี่ครับผมเพื่อที่จะกลับบ้าน นี่ในเกตครับ บรรยากาศ ในเกต ตอนนี้คนก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม ก็เป็น ทางเลื่อนสายพานครับ ครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการเดินทาง กลับบ้านนะผมเยี่ยมแม่ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม เที่ยวเปิดประสบการณ์ใหม่ครับ กับการเดินทางด้วย เครื่องบินนะผม แล้วแต่ เวลาผมบางทีผมก็ สะดวก นั่งรถทัวร์ นั่งเครื่องบิน แต่ส่วนมากจะเป็นเครื่องบินครับเพราะมันใช้เวลาน้อยกว่า และก็สะดวกกว่าครับ ถึงบ้านเร็วผมใช้เวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นรถทัวร์ก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 ชั่วโมงครับผม นี่ก็บรรยากาศ มีร้านนั่งกินข้าว มีของอะไรก็เยอะแยะครับผม ถ้าใครมาอยากซื้ออะไรก็ได้เลยครับ แต่ตอนนี้ผมไปหาอะไรกินก่อนครับแล้วก็กลับบ้าน ขอบคุณสำหรับ การติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ